คิดยังไงที่ตั้งโฮมสคูลขึ้นมาเนี่ยแบบว่าไม่ไม่ไว้ใจการเรียนในระบบหรืออะไรยังไงถึงได้ได้ตั้งโฮมสคูลขึ้นมา
คือว่าการเรียนในระบบทางครูที่สอนก็สอนในระบบของเขาแต่นี้ว่าเด็กของเราที่ไปอยู่กับเด็กจำนวนมาก
ครับ ครับ
นะเด็กที่มีหลากหลายพ่อแม่หลากหลายคำพูดอะไรประเภทนี้เราก็เลยคิดว่า ถ้าลูกเรียนอยู่ในระบบ เขาจะเป็นแบบไหนในสภาพที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้
ครับ
ซึ่งผมเป็นคนขับแท็กซี่เนี่ยจะเจอเด็กทั้งมัธยมทั้งประถมเนี่ยขึ้นมาบนรถแท็กซี่
ครับ
แล้วก็มีพฤติกรรมที่ ไม่น่าไม่ไม่น่าจะเป็นแบบนี้ในวัยของเขา
ครับ
ซึ่งตรงนี้แล้วมันบ่งบอกให้เห็นว่าเรียนในระบบไม่นานแต่ลูกเราอยู่ในระบบสภาพของลูกเราก็จะเหมือนเด็กเหล่านี้
ครับ
ที่เห็น
ครับ ก็เริ่มไม่ไว้ใจแล้ว
ก็เริ่มไม่ไว้ใจแล้วฮะ
นะครับแล้วเอาความความรู้ความคิดอะไรมาจากไหนที่ที่ตั้งโฮมสคูลขึ้นได้เองเนี่ย
ทุกวันนี้ลูกของเรามีอามันศาสนา
ครับครับ
แล้วก็การเรียนของลูกเราเนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าเด็กเรียนในระบบ
ครับ
ในขณะเด็กคนนั้นเรียนป สี่ ในระบบ
ครับ
ลูกของเราเรียนป สี่ ในระบบสมมุติว่านะป
ครับ
สี่ เหมือนกันแต่ว่าลูกของเราเนี่ยอ่านหนังสือป ห้า ป หก ไปแล้ว ซึ่ง มันไปเร็วกว่าโรงเรียนในระบบ
ครับ
คือว่าความรู้หลักสูตรการสอน
ครับ
เราเน้นอิสลามเป็นหลัก
ครับ